Und jetzt Baumhaus. Das geht dann hier über die.
เขียวเบิดแล้วจ้ะ เยอรมันก็เขียวจ้ะ สวัสดีจ้า มาเด้อ ยายพามาเก็บผักอีกแล้วค่ะ <laughs> นี่ นี่จ้ะ แดดเนาะค่ะ ยอดเพิ่นนี่สิเป็นสากๆเนาะจ้ะ อันดอกเพิ่นเพิ่นเอาไปเฮ็ดเบียร์เฮ็ดไวน์ค่ะ กินได้ค่ะ ไม่มีพิษ แต่ว่าเพิ่นว่าบ่ให้กินหลายเนาะค่ะ ผักตัวชนิดนี้เนาะจ้ะ เมาเพิ่นว่า กินพอประมาณเนาะค่ะเนาะ โอ้ยมีแต่ยอดใหญ่ๆอวบๆพูดอะ ใหญ่ๆอวบๆนี่ค่ะ ยอดเพิ่น อันนี้ก็กินได้ด้วยจ้ะ ที่เป็นน้ำนะจ้ะ โอ้ยน้ำน้ำยายก็บ่ได้ใส่ถุงมือเลยค่ะ นี่ค่ะ เอายอดนี้ดีกว่า นี่ก็กินได้จ้ะ ยอดหมากป้อมเบียนค่ะ เนี่ย บางคนก็เอิ้นเปาเบอรี่ เบลาเบอรี่เอาค่ะ นี่จ้ะ ดัวเดียอยู่นี่แมนเบิดค่ะนี่ น่ะ จ้ะ ยายว่าสิพามาเก็บ นะคะ ตอนนี้กำลังออกเยอะเลยจ้ะ ยอดถั่ว ทางยุโรปเพิ่นก็มักเอิ้นกันว่ายอดถั่วเนาะค่ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่จะยอดอวบๆ นี่ค่ะ ยอดอวบๆ โอ้ย ยายเหยื่อเอาจ้ะทุกคน นี่ค่ะ ดัวเดียอยู่นี่ หนึ่งใส่ปลาเด้อจ้ะ หนึ่งใส่กัน อันใส่ปลา นี่ค่ะ หนึ่งผักรวมนะจ๊ะ แซ่บค่ะ มีแต่ยอดอวบๆ หั่นจ้ะ ยอดใหญ่ๆ นี่ ยายเด็ดเอาอย่างสี่เลยค่ะ นี่จ้ะ อยู่สูงเนาะค่ะ เอาสูงๆนี่แหละจ้ะ เนี่ย ยอดใหญ่ค่ะ สวยงามมากจ้ะ นี่ค่ะ ได้มาทางนี้ล่ะยายก็เลยพามาแวะเบิ่งผักกระเทียมเนาะจ้ะ โอ้ยสะอ่อนค่ะ งามค่ะ ดอกไม้ก็บ่งามปานเนาะจ้ะ คุณเด้ค่ะ ปีก่อนยายก็มาถ่ายให้เบิ่งอยู่เนาะจ้ะ บานหมดแล้ว เป็นดอกบานเบิดแล้วค่ะ นั่นจ้ะ <laughs> หลักฐาน สงสัยเอาไปใหม่ๆค่ะ เพิ่นก็มาเก็บคือกัน ใครอยากก็มาเก็บเนาะจ้ะ นี่จ้ะ เป็นการประหยัดบ่ได้ซื้อเนาะค่ะ ยายบ่เอาหลายเด้อค่ะมื้อนี้เนาะ เพื่อนกลับเมืองไทยเบิดแล้วจ้ะพากันเมื่อเที่ยวเมืองไทยเบิดแล้วเหลือแต่ยายคนเดียว นะคะ ยายเอาของมากินเนาะจ้ะเนาะ ไหนๆก็ได้ผ่านมาทางนี้แล้วจ้ะ ตะกอนใหญ่ๆจ้ะ นี่จ้ะ ผักตัวนี้บ่แก่เด้อค่ะเด้อ เนี่ย ถึงสิมีดอกแบบนี้ก็บ่แก่จ้ะ นี่จ้ะยายก็เอาดอกไปน้ำนิดหน่อย นั่นค่ะ ระวังเด้อจะตัดก็ได้ อันนี้ไม่ใช่นะคะ นี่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 บ่แม่นเด้อจ้ะนี่คล้ายกันจ้ะ นั่น เห็นบ่ค่ะ ตัวนี้กินบ่ได้บ่แม่นผักกระเทียมเด้อค่ะนี่ แต่เหมือนกันมาก แต่ว่าโคนเพิ่นสีแดงเห็นบ่จ้ะ ผักกระเทียมโคนเพิ่นก็ขาวเนาะค่ะนี่ เฮาก็ระวังเอาย่านย่านผักย่านตัวนี้มีพิษเนาะค่ะนี่ ขาแดงๆนี่ย่านเพิ่นมีพิษ คันผักกระเทียมก็สิขาขาวๆจังซี่เนาะจ้ะ แต่ว่าใบเหมือนกันเด้อค่ะ นี่จ้ะ ตัวหนึ่งสีเข้มแน่ ตัวหนึ่งสีบ่เข้มปานใด นี่ค่ะ เบิ่งเอาเนาะจ้ะ เพิ่นรู้จักเบิดแล้วล่ะ แต่ว่าก็ย่านเก็บผักมีพิษไปนำเนาะจ้ะนี่ นี่จ้ะ บางครั้งในป่าผักกระเทียมนี่เนาะค่ะ เพิ่นสิมีอันผักตัวนี้ผสม ยามเฮาเก็บเฮาก็ระวังเอานี่จ้ะ ตัวนี้มีพิษเด้อค่ะนี่ เนี่ย เพิ่นผสมอยู่ในป่าผักกระเทียมนี่แหละจ้ะเนี่ย เนี่ย นี่ก็ดอกผักกระเทียมเนาะจ้ะ ตัวนี้ดอกมีพิษเนาะค่ะ เนี่ยจ้ะเพิ่นผสมกันอยู่ในนี่แหละค่ะเนี่ย ทางใต้กับผักกระเทียม เฮาก็พยายามเบิ่งเอาเนาะจ้ะยามมาเก็บ สะอ่อนเด้อจ้ะ ยายสะอ่อน อยู่นี่ประมาณสี่ไร่ห้าไร่นี่แหละจ้ะ ป่าผักกระเทียมนี่สวยมากจ้ะยุงนี่จ้ะโอ้จะสิเลือกเอาใส่จ้ะ หลายๆเนี่ยยายกับมาหมุนเอาหม่องน้ำค่ะทุกคน นี่ค่ะนี่โอ้งามคักค่ะ นี่จ้ะ พุ่นเพิ่นก็พาลูกมาเก็บอีกแล้วจ้ะ ลูกหายย่องแย่งย่องแย่ง <laughs> มีแต่ห้อยเพิ่นมาเก็บจ้ะ นี่จ้ะ โอ้บ่ต้องย่านเพิ่นเบิดเด้อค่ะเด้อ <laughs> ยายมาเก็บจังซี่ก็ได้ หัวเพิ่นก็ยังเนาะค่ะ หัวเพิ่นอยู่ใต้เนี่ยแล้วดอกเพิ่นออกมาเพิ่นก็ เป็นอันขยายพันธุ์ได้อีกเนาะจ้ะ เนี่ยหัวเพิ่นอยู่ใต้ๆเพิ่นค่ะ เฮาบ่ได้เอาหัวเพิ่นขึ้นมาเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นบ่ตายเด้อค่ะเด้อบ่ต้องย่านเพิ่นตาย แห้งแพร่จ้ะเฮาแห้งตัดแห้งแพร่ค่ะ เนี่ย ดอกเพิ่นแก่กันยายสิมาเอาเมื่ออัน ลองเมื่อปลูกเมืองไทยเบิ่งเนาะค่ะเนาะ โอ้ยย้อนเสียงเนี่ยจักหน่อยด้วยจ้ะ มาเก็บเอามองน้ำงามงามคือจังหวะ นี่ค่ะ ยายขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะเด้อขอบคุณท่านผู้ชม ที่อัน เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดเด้อค่ะ ขอบคุณมากๆจ้ะ ยายจะทำคลิปโบเก่งเนาะค่ะเนาะทำคลิปสองสามปีเพิ่งสิได้ พันกว่าติดตามจ้ะ ยายขอฝากน้ำในเด้อค่ะเด้อติดตามยายในเด้อค่ะทุกคน ขอบคุณล่วงหน้าเด้อค่ะขอบคุณค่ะ ยายก็สิพยายามปรับปรุงตัวเนาะจ้ะ ยังบ่ทันได้ผ่านกฎอยู่ ก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะค่อยๆทำไป นี่ค่ะบ่ใจร้อนจ้ะ ผ่านก็เอาผ่านก็ดีเนาะจ้ะ บ่ผ่านก็ทำไปเรื่อยๆนะจ้ะ แต่ยายขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณท่านที่ให้กำลังใจยายเนาะจ้ะ ที่รับชมยายมาตลอด แล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์พร้อมเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากๆเลยจ้ะ ยายพอแล้วจ้ะยายสีพอแล้วนี่พอแล้วได้หลายเติบแล้วจ้ะ ผุนค่ะขาวอากลาก ใช่หมดเลยจ้ะ ดอกผักกระเทียม ยายพอแล้วค่ะ กลับไปเบิ่งผลงานกันอยู่บ้านอีกเนาะค่ะจ้ะเนาะ นี่จ้ะผุนผู้ใหญ่ยังลุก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 ออกมาแล้วค่ะ ผุนจ้ะ แม่นเบิดค่ะ ผุนทางในเด้อค่ะเด้อ ย้อนแสงขาวอากลากนั่นดอกผักกระเทียมแม่นเบิดค่ะ นี่จ้ะ ยายถ่ายปันเบิ่งเนาะค่ะเนาะมีทางจ้ะ เนี่ยเพิ่นตัดออกเลาะริมทาง เพิ่นก็ตัดออกเนาะจ้ะนั่น เขาก็เข้าไปเก็บเลิกๆพุ่นละค่ะ พูนค่ะเข้าไปเก็บทางในพุ่นจ้ะ บ่มีหมาดอกค่ะแถวเนี่ย บ่ต้องย่านจ้ะ หลายค่ะค่ะทุกคนเอ้ยสะอ่อนจ้ะสะอ่อนสะอ่อนย้อนแสงยายกะฝั่งนั่นก็มีเด้อค่ะ พุ่น ข้างทางฝั่งนั่นจ้ะ บรรยากาศริมทางเนาะจ้ะเนาะ อากาศดีดีจ้ะอากาศ กำลังดีเลยค่ะแดด มีแดดเนาะจ้ะ สะอ่อนค่ะ เฮาบ่ได้เหยียบยำเพิ่นเด้อจ้ะยำเฮาเข้าไปเก็บนี่เพิ่นก็มีทางเข้าไปจังซี่ล่ะจ้ะนี่อดลอดอดลอดเข้าไป เนาะค่ะเนาะแล้วก็แยกเก็บไปเก็บมันล่ะจ้ะโอ้โอ้โอ้ นี่เด้อต้นยาวๆใหญ่ๆจ้ะทางนี้ พุ่นน่ะ ยายบ่ได้มาทางนี้ค่ะ ว่า ต้นใหญ่ต้นยาวจ้ะพุ่นอ่ะ ยายบ่ได้มาทางนี้ค่ะ ยายเก็บทางพูน โอ้ทางนี้ก็งามจ้ะ ยี่สิบกราจ้ะ แดด กลับบ้านจ้ะกลับบ้าน ฮ้อนอยู่เด้อค่ะเด้อ มาเบิ่งผลงานอยู่บ้านเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณที่ติดตามเด้อค่ะเด้อ
ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน นี่จ้ะ ยายก็ว่าสิเอาน้อยหนึ่ง บัดอันตัดไปตัดมาเพลินค่ะ ม่วน ได้ตั้งหลายเติบ อันนี้ก็อัน ยอดถั่วเนาะจ้ะ นี่ยอดถั่ว เอามาพอได้พอกินละยาเนาะค่ะ กินหลายบ่ได้ เมาจ้ะ ผักแบบนี้ เนาะค่ะเนาะ ได้ดอกเพิ่นติดมานำน้อยหนึ่งจ้ะทุกคนนี่ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามเด้อ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จ้ะ ขอบคุณมากที่รับชมยายเนาะค่ะเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ ว่ายายสิพาไปไสไปเก็บผักหยังอีก ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า อยู่ดีมีแฮงค่ะ